ทักทายสบายดี เอฟ ซี มัดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้มาพบกับสาวสอนคือเก่าแล้วพี่น้องอยู่เทงไห้เทงนาคือเก่า <laughs> มื้อนี้ไอ้ต้นคือระบิตกเทงแล้วเนาะ มื้อนี้มาหาปุเป็นต้นเป็นตอยคือเก่าละพี่น้อง ปุกับปุตามธรรมชาติตามกลางไห้กลางดอนนี่ล่ะมิได้อัน เอารถไถไถคือเขาดอกพี่น้องเอ้ยปุแบบธรรมชาติเพิ่น นี่กับเพิ่นปุเพิ่นไปปุก่อนแล้วเนาะเขาอันมื้อนี้แม่สาวแคทเพิ่นมาซอยแม่สาวแคทแล้วก็แม่แม่ปืดแน่ เพิ่นมาซอยสาวกองสี
เจ้าอันให้แน่
อันคนละ คนละบ้านแต่ว่า มาอยู่นำเดียวได้เนาะผู้หนึงบ้านนายอนผู้หนึงบ้านจอมหาดแต่คอยอยู่บ้านเวงมาอยู่นำเดียวได้นี่ เดี๋ยวไปปลูกเป็นต้นก่อนพี่น้องเพิ่นปลูกก่อนละ นี่ตอนนี้ก็ <laughs> กำลังคูดอันปลูกกับปลูกธรรมชาติพี่น้องไม่ได้ไม่ได้ปลูกแบบอัน ไข่คือเขา <laughs> มีเงินไทยเพราะต้นเรา ปลูกแบบอันโบราณเก่านะ ไม่ได้ไถเมื่อนี้มีผู้มาปลูกน้ำสองคน อันนี้อันนี้นั่นคว้างอันนี้ไม่ได้ปลูก ขุดเอาตามกลางไห้ คนอื่นเขากระดุดหลายคนอยู่แต่ว่าคอยไม่ได้ดุดเนาะ งบมันมีพ่อพี่น้องเอ้ย
เงินบ่พอ
เงินบ่พอไอ้ต้น <laughs> ต้นเนาะเงินบ่พอ ไอ้ต้นใหญ่ก้อนเนาะต้นเนาะ ต้นใหญ่ละไปหาเงินก่อนเนาะ
หายครับ กำเลย
นั่นเน่าเตรียมตัวมาชิมนะ
ที่เพราะเป็นเจตัดแล้วก็ตัดอ้อแล้วก็เจเอาได้เฉยได้ไหน
ให้อยากสีอยู่
เฮ้ยลูกลาเต็งนาพืช เต็งข้า
ตอนนี้สิบโมงกว่าๆแล้วพี่น้องจะฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเฮาขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนมื้อนี้เอาคาเป็ดมาแต่เฮิรนพี่น้อง เยอะเอาไก่มาปัดมันเวลามันน้อยเฮาก็เลยซื้อเป็ดเป็นขามา อยู่หันขาเขาเอามาอ้อมเสื้อวายเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปหาตัดวายก่อนไปใกล้ต้น ต้นไปว่าตัดวายนะ ไป <laughs> นี่เพิ่นก็ยังมีทันได้ขึ้นอยู่ ไปหากินท่าจังน้อยสาเพิ่นหายเซอ ไปต้น นี่พี่น้องวายนี่มีดวงเดียวอันวายอัน มันอยู่ตามอันสวนมันต้นหัน เฮ้ย ใส่แล้วดูหนึง
อารมณ์เมื่อวันนี้
<laughs> เอาดงเลยก็เอาตากล้องกับเว้าอยู่ ตอนนี้มาห้ามมาเอาดงที่สองพี่น้อง ดง ที่นี่ได้ดงหนึ่ง โอ้เอาก็เอายาก เขาเล่าลาย ได้แล้วสองดวง เอาสักสี่ห้าดวงก็พอ ตอนนี้กำลังได้สี่ดวงพี่น้องจะเอาดวงนี้แล้วก็ ไปเอาดวงหั่นอีกกับพ่อเนาะ นี่ได้สี่ดวง ไปเริ่มไหมบ่ หน้าแห้วก็เรา บ่ต้น
เอาหลายดูก็ได้
<laughs> ปะพอละ ตอนนี้ได้หวายมาฮอดเทคได้ห้าโดงพี่น้อง ได้หวายห้าโดง เอาใบก่อน
หัวจะจะ ไม่ไม่ไม่เอาใส่ได้พร้อม มันไม่เก่งเธอ ไม่เอาไปเอาไปแล้วต้องไปตกผัก
หืม
เอาไว้ไม่ได้ไปพวกนี้
จ้าแล้วแล้วไป เอาอ่อนๆมันออกนะ
ใช่เลยอันอ่อนนะ
โอ้เย็นดิ ห้าโดงพ่อมาพูด
ถือถือหลายถือบ้านถือกิน
ขึ้นไหมล่ะ
เป็นไม่กินเชื่อบดนั่น
เนาะ
เก็บมันมือ
แบบ
โอ้
ขึ้นแล้วคนงานก็ได้
โย่โมยเยอะเข้าไปนี่
ยังมีแล้วอยู่
รับขึ้นแล้วมีเอิญจะเธอ
มาครับก็ไฟนะครับ
เอาละต้น
เอากระไผ่ไปละ
อันนี้น้ำไซส์เปล่าเนี่ยนะ
พ่อจับแตง
เออเออ
เอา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 
ข้ามเด
กระซ้ำขาวเลยก็ยังได้ล้างอยู่
อ้าว
โด่งวายกระโจะโจะ โด่งงามๆทั้งหมด
เอาหนึ่งเห็นแต่ว่าที่เลิศที่เลิศแต่ไม่ปั๊บจะบ้าจะ
จิเลอร์
ง่าย บ้าสิ
แม่นบอกเลิศเจ้าอยู่มือ
ผ่าน้ำเลย
ว้าเด้อจำ
สิบแปดพัน
ขาน้อยกับสิบแปดขาใหญ่กับสิบแปด
ขาน้อยก็มีบ่เฮ้ย เดี๋ยวเขาไหลเป็นอันนั้นแล้วเนาะ
ของแป้เออสี่สิบ
มีเมสี่สิ้
โอ ยสามสิบ
บ
สามสิบหก
โอ้ยสิบใกล้เช้านี้ใกล้ที่ห้าสิบ
เอาแม่ไก่พูใหญ่คนหกสิบ
เลย
เม็ดพู
โง่โง่น้อย
โง่น้อยจะขายหกสิบใช่ป่ะ ก็จะขายสี่ห้าล้านไปแล้วโง่น้อย
อันนั้นก่อนบ่ไหวนะ
ห้าสิบป่ะ
ต้มก่อนบ่ลือเชื่อน้ำเดียว
จะต้มก็ได้มีจะต้มก็ใช้น้ำเกลือ
ห้าสิบป่ะ
แต่ว่าจะต้มก่อนทำยังอ่อน
อืมแล้วแต่
ใกล้บ่
ไก่พูใหญ่
มากินพี่ไปเลย
เอามากินเนี่ยเนาะเจ้าข้าวอยู่เลย ต้น
ค่ะเป็นหาก็ได้ขาหนึงบ่เนี่ย
อืม
ขาหนึงก็ได้ลายเติบเลย ตันตันใหญ่เท่าบ่
ทานทานนึงมันใหญ่เลย
หนูพื้นไอ้ต้นหนูไอ้ต้นอันนั้นก็
เพื่อเลยตอนน้อยก็แต่ว่าได้ย้อนว้าว
ไม่ได้น้อยไปแล้วนี่ก็ธรรมดาค่อย
อยู่ซ่านตกเกือนบ้าวละม่อนเชียวปีลังกาลง
ขับรถที่ยางของมัน
มีตำแตงอีกเจ้าเอ้ยมื้อนี้
เทมก็มี
ตำแตงกับพี่ได้มาเล่น
เทมก็มีก็มี
เอาจะได้เพราะ
แล้วก็พี่ก็บ่มี
ลืมบักเทม
มานั่งเอาเอามา
มะนาวนะเอามาลืมบักเทมว่ามาซื้อตะนาเนี่ยมันมาแล้วก็ลืม
เพชรติปืนสบินะเฮ้ย
เจ้าเลย อี
ถึงว่าเอ๊ะมันเพชรเป็ดมันข้าว
ลืมเสียเขาเบอร์
ไม่ได้ว่าฉันไม่เชื่อเขาเบอร์ว่าน่ะมีบ่เขาบ่เขาเชียว
มีเอามาแล้ว
เช่ไหมจ๊ะที่เดียวอย่าเช่นี่
มีเลยชื่อ เชนี่ใช่
ปีนี้นะเชื่อแล้วก็ตามรถตามรถไปเลยสอน
เละ
ทำได้ป่ะ
เละนั่น
มันเลยราคาเขาตามข้าวสารนี่
โยทงอะไรบีทงกระดาษนี่กับกระดาษนั่นแหละ
ตามแล้วก็กล้วยอะไรก็ไปเลย เสียจะกิน
เพิ่นเลาะแตงนี่ก็มืดครึ่งหน่วยละ
ยังไม่มีโพ่เลย
ทางเลาะทางเว้า มันจะออกหมดละ
หากล้วยมากินแล้วได้แบบนี้เดี๋ยว
จะกินข้าวจะกินข้าวหากล้วยมากินแล้วทั้ง อันนี้ตำแตง เพิ่นมาซอยอันนั้นเพิ่นจะโคเป็ดอันแกนอ้อมเป็ดเสื้อเสื้อวายพี่น้อง
พ่อแล้วนะนี่นะ
อันนี้
แง่
พ่อกระโปรงรถอันนี้ก็ตำแตงนั่นแน่ มาเล่นผัดวิธีถือมาถือมาอยู่มะนาวแต่
เกมก็ไม่เจอ
อืมลืมมะเทน
เนาะ
มีมีนะแต่ละมื้อมามาหน้ามีมีอันอันมีลืม
เริ่มหา
ไม่แค่ตำข้าวเบอร์อย่าตำข้าวเบอร์ตำแจ้ว
เราก็มีชื่อดอก
เอาอย่าอย่าตำแจ้วตำข้าวเบอร์
เนื้อยาขบวนตำแจ้วไว้กับลัง
นี่พี่น้องวายที่เฮาต้มแล้วขันเฮาเยอะมันอ่อนเฮาต้มก่อนอันแบบผู้มีมาคมไปเลยต้มเย็นน้ำก่อนเนาะ อันนี้แกงเฮาก็ซ้ำน้ำนาข้าวปุ้น <laughs> โคเป็ดเฮา หม้อกับหม้อบีอันเก่าแล้วทุกคนเอ้ยเพราะว่าอัน เอาหม้อน้อยนะเมื่อผัดลืม หม้อนี่นะรถเย็บแล้วก็ตีเอาไหม <laughs> ลืมหม้ออยู่แต่เฮิน ขลุ่นไม่ปืด โดนให้ละให้ยิงเขาละ
ได้ดิ เอามาพี่ดูเปิดมาน่ะ
ไม่เปิ้ล
เยอะเหนียวมือให้มันกินข้าว
ตำแตงพี่น้องไอ้ต้นก็ให้ยังมียาอยู่ แต่ละมือแต่ละเบ็ดมาหน้าก็มีแต่ให้เดี๋ยวนี้ละ ยามัน มักให้ หมูเบายังไงตืม โอ้ยซ้ำพังหมอลำรถอันนี้ ตำมาแตงพี่น้อง แม่สเคสว่าท้องใหญ่กว่าท้อง ตาใหญ่กว่าท้องล่ะ ไอ้ต้นจักให้ยิงข้าวจักให้พี่หนึ่ง
ไปหาเพื่อนเปิด
ชิมก่อน นี่ประเทศไม่แซ่บยัง พอพอพอ หน้าตาตำเตียงเขา
กับแกโดน
อันนี้ชุกพอดี
มีวงจองบ่
ไม่ได้ซื้อบ่งจองมา
เงินเมมมีมัน
ต้นก็ให้อยู่มียายันจะเกณฑ์พวกเรา
กินไข่ไม่ใช่
เกณฑ์จะครบ
เดี๋ยวเรื่องโตนแล้วมันก็
มีชิมเลยยัง
ชีพเถอะว้าวชีพ
อ้าวชิมเหรอ
<laughs> ตักแล้วอย่ามาซิม
ลืม
สูไม่โยโหมอนำบ่เนี่ย
บ่
หมออัน
จะให้รถเย็บ
รถไถเยียบเยียบบี้คักเท่าไหร่นะ อืม
แบบไหม
เดี๋ยว
ได้ป่ะ
อืม เอาตั้งไหม เดี๋ยวแล้ว
ครับบ่
แซ่บแล้วก็ตา
นี่ตักแล้วบ่นี่นะ
มันไล่ตาโทมันตาแยกกระทงว่ะ
นี่ตักแล้วบ่
ได้ละ
นั่งบอกแล้วเราบอก
มาละหำต้นกินข้าวมาแล้วก็เจียวนี่นะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำเดียว ไปนั่นโคเป็ดอ้อมเป็ดเจอนะ
อืมบ่ง
มันหน้าน้ำตาเลยเนาะ
อืม
คือน้ำปุ้นนะ
อันเมื่อวานนี่ก็แนวนี้แหละมันมันมันพันเฮาไปเสื้อมาคิดห้าวเลย มันก็เลย เป็นแบบนี้
เอาไปไปที่ไหน
ที่ไหนก็คือ
หำต้นเออเกลือค่อยได้หำต้น
เป็นคือมีเห็นที่ไหน
จางบ่
ก็เลยจางเลย
เก่ง
ที่นี่ชิมว่าแซ่บละ
เก่งที่เราก็บอกแล้ว แล้วจะกินเข้มไม่กินจาง
เอาเนี่ย
ก็กูชอบ
พวกกันเลย พวกบัง
พวกนี้ก็เชื่ออีบะซอน
ชื่อแล้ว จางเพิ่นเอาตื่มไม่อีก ผู้นึงชิมว่าพอดีผู้นึงชิมว่าจาง
กินเพิ่มแน่
มาเด้อทุกคนกินข้าวเทียงน้ำเดียวเด้อ อยู่เถียงให้เถียงหน้าคือเก้า แดดได้ไหมนี่ฝนยาตกสองมือละ กินหวานก่อน อืมหอม
อย่าไปไปเลย มอง
น้ำข้าวปุ้นเยอะกว่าเสียบเลยน้ำมัน
แซ่บเลยเป็ดนะ
แซ่บบ่ให้นักบุญนะ
ไม่ลองเบิ่งมันคนนี้
ต้มเถอะเป็ดจะแซ่บเนาะ
อืม
เอาขาเป็ดมาต้ม
เออแม่นละพร้อมอยู่
เด้อเด้อมือเด้อ
กินข้าวกับน้ำหมดนี่
พ่อพ่อพ่อ
กินไอ้ต้นบ่น้ำไอ้ต้นบ่
เด้อ
หายะคุยละ
เดี๋ยวนายตกเทกี่ได้
ตกเห็นวันนี้เสียมือก่อน
ทำคนรู้ถึง
อะไรล่ะอันพอไอโกมากะ ตกเตง
ตกห้าบาทละ
มันต้นก็ตกเตง
เช็คหมูก่อน
โยโหแล้วกระเพชรนี่
ถ้าตำแตงขายดีเนาะ
งานเสพไปตามเต็งนะ
เสียบไปแต่ว่าคนนี้มีเพียงเป๊บเสียบ
นี่มักเทมก็แซ่บ
เสียบเพื่อได้ฮัน
เออ เฮาเสื้อส้มเสื้อเลยแล้วมันแซ่บ
มันเอาไม้ได้ไปเล่นด้วย
โอ้ยประเดี๋ยวไอ้ติดตัวตลอด
แพงอันนี้ วายนี่
ตอนนี้กินข้าวกินน้ำก็อิ่มแล้วล่ะพี่น้องพาเดี๋ยวจะไปหาดอกกระเจียวหาเครื่องหาของจะไปหาดอกกระเจียว ไปหาดอกกระเจียวตอนเพลจักมันละได้จักเพื่อได้ปกติเขาไปหาตอนเช้าเขาจะจะได้อันตอนเพลจะจักไปแล้วมันละได้หรือบ่เพราะว่าเราพักผ่อนแล้วเราไปหาดอกกระเจียวเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเขาว่าละได้หรือบ่เนาะเนี่ยสาวกองซีเพิ่นก็หากระยังกระบุง <laughs> อยู่ข้างหลังคุณ รับอัน มื้อเช้านี่เห็นเขาหาอยู่ดอกกระเจียวมันกำลังเยอะอ้อพี่น้องฝนตกสองสามมื้อนี่ดอกกระเจียวเยอะอ้อแล้วพอเดี๋ยวไปหาลองเบิ่ง คันไปหาตอนเช้านี่อาจจะได้ตอนเที่ยงนี่ กะบีอาจไปเลยเนาะ คันมันได้ก็โชคดีไปกำลังเห็นดอกกระเจียวพี่น้อง เอาดอกเท้าว่ะต้น อ่อนอยู่ห่างกลับไป หมอขี้ไห้นี่เอาละ ขี้ไห้ขี้ไห้ขี้มองอีก อยู่ หน้าขี้มองเขาลุยอยู่นี่ เก็บมา ไปหื้อไห้น้ำพอบ่
ไม่ได้ถือหาขี้โม
ไม่ได้หื้อขี้มอง อ่า เสียงจักจันแมงอีห้องขนาด อ่ะ นี่ต้นเพิ่นเห็นนี่ละ โอ้ยการเอาดอกกระเจียวกันยังได้ได้ขุดทำอะไรนะก็มันหักเลยไง ขุดอีกก้อนชับอีกก้อน เออ เบิ่งงามบ่
แม่
งาม ดอกนั้นก็มีมั้ย
อันนี้ดอกเดียวนะ
ดอกเดียวนึง มาหาดอกกระเจียวดีกว่าแล้วบ่ให้
อ่อน
อ่อนๆเนี่ยดอกนั่นก็นะหานะฮะ มีเห็นบ่นะดอกว่านโอ้ตาลายแล้วแม่ก็ได้ เพิ่มเพิ่มน่ะนี่อันนี้น้อยๆนึงทุกคนเลยต้นเพิ่นจะขุด เพราะว่าเขามาสายแล้วเขาเอาหมดแล้วอันนี้เขาไปเห็นเออขุดเลยลูก อืมจะได้กินย้อนบ่วันนี้ ขุดเซมๆ เอองัดด้วยวันนี้ ลองงัดเลย เดี๋ยวขึ้นมาแล้วเลยโอ้ยชูเพิ่มชูเพิ่มดึงไหมคืองัดขึ้นก่อน เอองัดขึ้นงัดขึ้นเออ นี่ <coughs> เอาทางหะ ไปไปไป พูดเสื้อกระยังก็ย่อยพูดเอามากระมากระตาม
คุดภาษาอังกฤษ มันต้องเอาทางฮะ
น่ะดอกนั่นนะผู้ผู้ผู้ เห็นบ่ที่จำพูนผู้ ดอกเลยเยอะๆเขาเอาก้อน เห็นว่า เออ อืมบีถือ พี่เลอปืด คุดไว้ลูก ต้นเต็กงัดเชิงงัดเชิงงัดขึ้น
กัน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 
โอ้ยงัดขึ้นทันหอนนี่
อืม กัดขึ้นกระดกอ่ะ หลังหลุด
ที่เลยได้งามบ่
งามงาม
งามงามเอ้า ได้หลายเต็มเลย
นี่งามสิคือ
นี่อันนี้หลายดอกอยู่เฮงเดียวใช่ไหม
ดอกปุ้ย
มีดอกแน่ๆ ดอกพูนอีกสามสี่ดอกค่อยต้นเพิ่นเอาก็
ดอกมือผัดอันนี้
หากะคลีบ่
จะไม่แม่เห็นละ
เบิกได้หลายบ่ เฮ็ดบดก็ได้บ่นี่ทงพี่แล้วนี่นะ
ตรงโทรศัพท์
ทงพี่แล้ว
มาแล้ว
พี่เลย
อืม
เอาก็ได้แล้วเพิ่นเอา น้อยเลยเนาะ ทางเลย
ดอกนึงแล้วหมูก็เอา
งัดเอาไว้ น้อยเลย
น้อยแต่ไม่น้ำ
น้อยแต่มันใหญ่นะ
อันนี้อีก
นี่โอ้ ดอกเลยพ้นขึ้นลายเขาเอาหมดแล้วแต่เช้านี่ ได้แต่ยอดมันไอ้ต้นน่ะ
นี่ได้อยู่
ได้อยู่ ไปเยี่ยมอีนายก็ยังเยอะนี่ก่อนได้บ่ ยังเยอะก็ผู้เจ้าอีก อุ้ยงามอะไร
เยอะที่ได้ว่าถึงที่ห้า
งามได้ ดอกกระเจียวแม่นได้กระยัง <laughs> เห็นละ
หาดอกนึง
ฮะละ เฮงเดียวงามดีเนาะ พี่เลยนี่มดส้มมานี่
อืม
อ้าวยังมีขาดเลยนี่ อืมเอาทางขี้ทางหะขนาดอึก
นะอันอีแม่แม่ว่าน่ะคือ
ได้หลายก้าเก้าแล้วบ่
คำเก่านะ
อ่าตัวก็ยังจุ
เอาก็ได้ได้วันนี้ได้สองดอกนี่
ดอกงามๆทั้งหมด
มันมีงามกับไม่เอาแล้ว
เนาะยือละ
เยอะเลย
ดึงเอาก็ได้ดอก มันสูงอยู่
แม่
ได้หลายดอกของไอ้ต้นเพิ่นกะ นี่หามดอกนี่นี่ นี่
เขากำลังแก้แก้เขียนลงสะมัน
นี่เห็นไหม
ถึก
ไปดูอ้อมือดูเมยได้จะกินน้ำอ่าผู้จะกินน้ำมือก่อนแล้วผู้
ก็จะกินน้ำหนองควายทีนึงนะ
จะกินน้ำน้องควายแล้วบ่ ไอ้ต้นก็จะกินน้ำแล้วไปนะมือเทงนะจะกินน้ำแล้วนะ อันอยู่เฮานี่กับเทงกับปีไก่ไปเลยพี่น้อง อันหน้ากับแปะโคกอยู่ เลยปีไก่พอได้อ้อหาดอกกระเจียว เยี่ยมน้ำได้บ่ พอได้มือได้แล้วพี่น้อง
ได้น้อยเดียว
อืมได้พอได้กินเนาะ
เธอจะพูดได้หลายกระโชด
อืมโถงคอยแล้วมันนี่ เพิ่งเยี่ยมของไอ้ต้น
อะไรไม่ได้หลายก้อนแบน
กินแน่น้ำกันกินแน่น้ำกัน
อืมจะกินน้ำ <laughs> ในห้องสาวนี่ เพิ่นจะกินน้ำไป <laughs> หาขอกินน้ำรดน้ำล่างค่ะ ก็จะหอดเทงแล้วค่ะ
เดี๋ยวไปหาเป็นก็ต้องฮุบเอาฮุบเอาบ่พี่เลิก
อะไรวะ คอยบ่ได้นะ
ยุ่งแน่กระตาจะเยอะคงขนาดก้อนแบตอยู่ฮะ
เอาอีเลย ก้อนแบตอยู่ทางลุม
ก้อนแบตกันน้อยๆนึง
หอดหน้าแล้วหอดหายแล้วพี่น้องหอดตูนมันต้นละ บรรยากาศดีแน่ได้บัดนี้ สีลมๆสีเฮาคือจะลงกัน ปูมันต้นเลยสีลมๆแล้วแดดก็เป็นใจขนาดมื้อนี้ คนจะกินน้ำใส่จะกินแล้วนะ